สวัสดีครับ ผมช่างดุกนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูทรง เปิดข้างนะครับ ข้างกลางหลังสูงนะครับ ผมหยิกนะครับ หยักศก ตัดทรงไหนดี ผมแนะนำทรงนี้นะครับ ข้างบนลูกค้าบอกว่าเอาออกนิดเดียวนะครับ จะไว้นะครับ ผมจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมไม่แนะนำนะครับ ให้ตัดตามนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้การสะบัดข้อมือนะครับ ช่างใหม่ๆผมไม่แนะนำให้ทำตามผมนะครับ โอกาสพลาดเยอะเลยนะครับ หัวนี้ตัดยากนิดหนึ่งนะครับ ถ้าช่างใหม่ผมแนะนำให้ขึ้นเป็นเบอร์สองนะครับ
ข้างกลาง หลังสูง
ตัวนี้ผมขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ คือชำนาญแล้วนะครับ จะเป็นการไถเผยหน้าแบตเตอรี่นะครับ เนี่ยครับ หัวค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่งครับ ลักษณะรูปศีรษะลูกค้า แล้วก็ผมก็จะออกหยักศกนะครับ หยิกหยักศก ผมก็ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มันเร็วดีนะครับ แต่ช่างใหม่ๆผมแนะนำให้ใช้เบอร์สองก่อนนะครับ หรือหนึ่งครึ่งนะครับ จะสังเกตนะครับว่าผมจะเผยหน้าแบตเตอรี่ตลอดเลยนะครับ เวลาขึ้นนะครับ เผยออกเลยนะครับ ยกลอยๆนะครับ มือต้องนิ่งนะครับ ถ้าจะใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ ขึ้นทรง ถ้ามือไม่นิ่งมีสิทธิ์พลาดนะครับ สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่ที่ลักษณะรูปศีรษะลูกค้าด้วยนะครับ เส้นผมด้วยนะครับ งานนี้ก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งอยู่นะครับ มีคนถามมาเยอะนะครับว่าใช้แบตเตอรี่รุ่นไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ลองไปกดสั่งดูนะครับ รุ่นนี้ แบตอึดทนมากครับ ที่ผมใช้นะครับ ตัดทั้งวันเลยนะครับ แบตไม่หมดนะครับ เช้ายันเย็นนะครับ
จอนจะไหวไหม ไม่ไหว
อึดมาก เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้นะครับ ลองกดสั่งดูนะครับ ถ้าใครอยากได้ฟันเฟดก็ซื้อฟันมาเปลี่ยนเอานะครับ เพราะแบตเตอรี่ที่ติดมากับฟันก็จะเป็นฟันเฟดหนึ่งชั้นนะครับ เหมาะพวกงานทูบ็อก งานตัดขึ้นทรงนะครับ ผมหนาๆเหมาะอยู่ แต่ถ้าฟันเฟดก็จะเป็นงานไล่เฟดนะครับ ถ้าใครอยาก เอาไปใช้งานไล่เฟดก็เปลี่ยนฟันเอานะครับ ก็ฝากกด เข้าไปซื้อด้วยนะครับ ในลิงก์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนะครับในการทำคลิปนะครับ ห้าบาทสิบบาทก็กดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากดูทรงอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ ของเราลองกดเข้าไปดูนะครับ search ดูนะครับในลิงก์ครับของมีทุกอย่างเลยนะครับ ของเรา จะหาอะไรมีหมดเลยนะครับเสื้อผ้า บ้านและสวนอาหารอะไรมีทุกอย่างครับของใช้เบตเตอร์เลตครับมีทุกอย่าง ก็ฝากด้วยนะครับ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ แบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับ ก็ลอง เผื่อใครสนใจนะครับลอง เข้าไปสั่งซื้อดูนะครับราคาหลักร้อยครับ แต่คุณภาพผมบอกเลยครับดีมากครับผมใช้มาสองปีแล้วนะครับ ยังไม่พังนะครับ ผมแนะนำเลยครับรุ่นนี้แบตอึดมากครับ แบตเตอรี่เคมายนะครับ ทีนี้ผมมาไล่เฟสนะครับ ใช้เป็นของวอนนะครับ ตัวนี้เป็นฟันเฟสสองชั้นนะครับ ในลิงก์เราก็มีนะครับสินค้าตัวนี้ครับ วอนตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถ้ารุ่นนี้ ที่ผมใช้ ไล่เฟส ถ้าของเคมายก็อยู่ประมาณไม่เกินพันครับ ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับ แต่แบตอึดมากครับยอมรับเลยครับทนมากครับ นี่ครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ